พระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมรัฐสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดย ที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้มีการเรียกประชุม รัฐสภาภายใน สิบห้า วัน นับแต่ วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยให้ถือเป็นวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุม รัฐสภาตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ผู้สนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กฎหมายที่เกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นการเลือกตั้งทั่วไป ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคสอง ในปีหนึ่ง ให้มีสมัยประชุมสามัญของรัฐสภา สองสมัย สมัยหนึ่งให้มีกำหนดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่พระมหากษัตริย์จะทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายเวลาออกไปก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคสาม การปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีก่อนครบกำหนดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะกระทำได้ก็แต่โดยความเห็นชอบของรัฐสภามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคสี่ วันประชุมครั้งแรกตามวรรคหนึ่งให้ถือเป็นวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ส่วนวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ให้เป็นไปตามที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนดแต่ในกรณีที่การประชุมครั้งแรกตามวรรคหนึ่ง มีเวลาจนถึงสิ้นปีปฏิทินไม่เพียงพอที่จะจัดให้มีการประชุม สามัญ ประจำปีครั้งที่สอง จะไม่มีการประชุมสามัญสมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองสำหรับปีนั้นก็ได้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุมรัฐสภา ทรงเปิดและทรงปิดประชุมมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสอง พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งแรกด้วยพระองค์เองหรือจะทรง หรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระราชทายาทซึ่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้วหรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสาม เมื่อมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐพระมหากษัตริย์จะทรงเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญก็ได้มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสี่ ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก การเรียกประชุม การขยายเวลาประชุมและการปิดประชุมรัฐสภาให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย